ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะผม ตอนนี้ช่องของเราได้มีแฟนเพจ Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปกดถูกใจแล้วก็กดติดตามก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมีปัญหาอะไรสามารถมาสอบถามที่เพจนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะใส่ลิงก์แฟนเพจไว้ในใต้ล่างคำอธิบายคลิปนะครับ ไปรับชมคลิปต่อกันได้เลยครับผม
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสอนติดตั้ง เอ พี เค Mobile Launcher ตัวใหม่ของทางเว็บไซต์ล่าสุดที่ผมหามานะครับ ซึ่งแอปแรกที่เราต้องมีเป็นแอป แซด เอ นะครับ นี่แอปนี้ ถ้าใครมีก็ติดตั้งได้ตาม Play Store เลยนะครับ พอเรามีแล้วนะครับ ก็ไปดาวน์โหลด อ่า เอ พี เค ได้ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ได้เลยนะครับ นี่มันก็จะเป็น เอ พี เค ตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็กดติดตั้งตามปกติได้เลยนะครับ แล้วก็ลองติดตั้งสักครู่นะครับ พอเสร็จแล้วก็กดเปิดแอปได้เลยครับ มันจะขึ้นว่ายังไม่ได้ติดตั้งตัวเกมนะ ให้กดติดตั้งตัวเกมก่อนได้เลยนะครับ แล้วกดอนุญาตอะไรให้พร้อมนะครับ มันก็จะติดหาตั้ง เอ พี เค อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ อ่าแล้วกดเสร็จสิ้นได้เลยครับ เนี่ยมันจะมาเป็นสองตัวอีกนี้อันหนึ่งนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้นะผม อันนี้ขึ้นก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับ กดอนุญาตอะไรทั้งหมดนะครับ แล้วก็มันจะให้เลือกดาวน์โหลดขนาดตัวเกมนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น lite กันนะครับ อ่าขึ้นเป็นอัปเดตตัวเกม นี่นะครับ แต่ผมจะยังไม่รีบกดอัปเดตตัวเกมครับ เพราะว่าอ่าแอป แซด เอ บางคนอ่ะ บางคนอาจจะเข้าถึงไฟล์ Android อย่างนี้ไม่ได้ครับ แต่มันก็จะมีแอปแตกไฟล์ตัวหนึ่งเป็นแอป เอฟ วี นะครับ ก็แอปตัวนั้นมันจะเข้าถึง Android สิบสี่ นะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้ที่ผมใช้อยู่ก็เป็น Android สิบสี่ นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมถนัดแอป แซด เอ นะครับ ก็เลยใช้แอป แซด เอ ดีกว่า นะครับ พอเราถึงขั้นอัปเดตตัวเกมแล้วใช่ไหม ก็ให้ทุกคนไปเลือกตำแหน่งไฟล์ตัวเกมก่อน นี่ครับอันนี้ ผมก็จะเลือกมาวางไว้ข้างนอกไฟล์ Data ให้เลือกโฟลเดอร์ ครับนี่ผมก็จะมาหน้าอะไรเงี้ย พวกมี Android Android ดาวน์โหลดอะไรอย่างงี้ ผมก็จะไปไว้สักที่หนึ่ง เอาไว้สักที่หนึ่งที่คุณจำได้นะครับ ผมก็จะเอาไว้ใน Mega Download เป็นที่ที่ผมจำง่ายที่สุดแล้วนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าจะเอาไปไว้ไหนนะครับ กดอนุญาตครับ จากนั้นก็ปิดหน้าต่างแล้วก็มาหน้าอัปเดตตัวเกมนะครับ แล้วก็กดอัปเดตตัวเกมได้เลย แล้วก็รอจนกว่ามันจะอัปเดตตัวเกมเสร็จครับ ผมก็ขออนุญาตตัดไปตอนอัปเดตเสร็จเลยแล้วกันนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้แล้วก็ลงตัวเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาลงค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จะไปเช็คว่าตัวเกมที่ลงอ่ะ เลือกตามไฟล์ที่เราอยู่หรือเปล่า ซึ่งผมจะเก็บไว้ในดาวน์โหลดแล้วก็เมกานะ นี่ครับมันจะเป็นไฟล์อันนี้มาให้ หรือบางคนอาจจะมาเป็นไฟล์ไอชื่ออย่างนี้เลยก็ได้ครับ Mobile Launcher เอ้ย Mobile Link เอ พี เค นะครับขอไปด้วย ถ้าใครมาเป็นไฟล์แบบผมแนะนำให้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ นะครับ นี่สร้างเป็นโฟลเดอร์ชื่อนี้เลย เป็นชื่อของตัวเกมนั่นแหละครับ แล้วก็คัดลอกไฟล์นี้ ลงใน Mobile Launcher เลย หรือตามจริง ใครจะไปลงใน Android ตามปกติก็ได้นะครับ แต่ว่าผม Android สิบสี่ไง เวลาไปลง mod เพิ่มอะไรมัน หาไฟล์ใน Android ไม่เจอ ผมก็เลยต้องเอาลงข้างนอก มันก็เลยจะยุ่งยากนิดนึง นะครับ แต่ถ้าใครลงใน Android ลงลงลง mod ได้ปกติ หรือไม่ลง mod ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ ซึ่งนะครับก็จะอยู่ใน Mega Download นี้ ถ้าเราทำงี้บางทีตัวเกมมันไม่อ่าน เราก็ต้องมาตั้งค่าไฟล์ใหม่ เลือกไฟล์ตำแหน่งตัวเกมใหม่ครับ ก็เลือก นี่นะครับ พอเรากดเลือกใช่ไหม มันจะมีชื่อไฟล์นี้มาเพิ่ม Mobile Launcher เนี่ยเห็นไหมแล้วกดใช้โฟลเดอร์นี้ได้เลย ปั๊บเราก็จะเข้าเกม น่าจะเข้าเกมได้ปกติแล้วนะครับ ถ้าคิดว่าไม่มีปัญหา ต่อมาอ่า เอ พี เค ตัวเนี้ยมันสามารถลง คี โอ เพิ่มได้นะครับ อ่า วิธีลง คี โอ ก็คือไปที่ช่องผมครับ YouTube ช่องผม เดี๋ยวผมหรือไม่ก็ผมจะทิ้งลิงก์คลิป อ่า แจก คี โอ ไว้ในใต้คลิปนี้แล้วกันครับเผื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องเลื่อนหาอย่างผมนะ แต่ผมเลื่อนหาดูก่อนคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ ก็ให้ทุกคนคลิกนะครับ ใต้คำอธิบายคลิปมันจะมีลิงก์ดาวน์โหลด เห็นไหมมันจะเป็นไฟล์นี้ ก็ให้ทุกคนดาวน์โหลดมาเลยนะครับ แต่ว่าผมดาวน์โหลดมาอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นไฟล์นี้ นี่ไฟล์แก้ปัญหา คี โอ กดดูหรือกดแตกไฟล์ก็ได้นะครับ แต่ผมจะกดดูแล้วกันนะ อ่า เอาตามความถนัดของคุณผู้ชมเลย มันก็จะมีสองไฟล์นี้ใช่ไหม เราจะไล่ลงตั้งแต่ไฟล์แรกก่อนนะ ไฟล์ คี โอ คือไฟล์บน กดค้างครับ คัดลอกมา แล้วก็ไปลงหน้าแรกสุดนะครับ ที่ไม่ใช่หน้า Android นะ เป็นหน้านี้ เห็นไหม ถ้ากดลงเลย ถ้าใครยังไม่ลงมันจะไม่มีข้อความนี้ขึ้นมานะครับ แต่ผมลงไปแล้วมันก็เลยมีขึ้นมาเนาะ ก็ลงไปเลย ต่อไปไฟล์อันที่สอง คือไฟล์นี้นะ ก็คัดลอกไปทั้งอันได้เลย อันนี้นะครับ คัดลอกทั้งอัน แล้วก็ไฟฟ้าที่เราตัวเกมของเรานั่นแหละครับ ผมก็จะเก็บไว้ใน Mega Download เหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นนี่ไฟล์ตัวนี้กดวางได้เลย ก็เสร็จแล้วนะครับ ลง คี โอ ได้ปกติ แต่ว่ามันจะลงได้บาง คี โอ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันลงอะไรได้บ้างนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะพูดเร็วๆหรือตะกุตะกะสอนไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยก็ต้องขอโทษด้วย พอดีก็อัดนานๆทีอัพใช้เสียงสอนนะกันเนาะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ